ก็เวลาซักก็เก็บเข้าบ้านก่อน ถ้ามันไม่แห้งก็เอาเก็บเข้าไปตากในบ้านก่อนแล้วเช้าค่อยมาตากใหม่แต่กลางวันยังมีคนอยู่พลุกพล่านใช่ไหมล่ะ
อืมอืม อืมกลางวันก็เชื่อว่าไม่น่าจะมาเอา
กลางวันก็คงไม่หายหรอก มีคนเดินมีอะไรเงี้ยแต่กลางคืนเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจนะเรานอนอยู่ข้างบนอ่ะ
อืม
มันก็เงียบบางทีเราก็ไม่แน่ใจบ้านไหนมั่งนะเปิดประตูอะไรก็แก๊กเงี้ยบางทีก็เปิดม่านมาดู วันที่มอไซค์หายนอนไม่หลับไป3 คืนเลยล่าสุดเดือนที่แล้วที่ของตัวเองหายไปใช่ไหม
ครับ
ก็ตัวไหนที่มันไม่ชอบหรือว่า
อืม
สีเก่าซีดแล้วอะไรอย่างเงี้ยม้วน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 เอามาคืนปุ้มอย่างเงี้ยอะไรแล้วของใครก็ด้วยก็ไม่รู้
มีของเราไหม
มีของเราก็มีแล้วของใครก็ไม่รู้ก็มีอีก
อ๋อเยอะไหมครับ
4-5 ตัวได้อ่ะ ป้าซอยนึงเขาก็บอกมีบ้านหลังนั้นก็คืนทำไมไม่ชอบใจให้หนูมันก็มาโยนคืนอย่างนี้แหละ
อืม อืม
ป้าหนูก็คิดว่าหนูจะโดนแต่คนเดียวเนี่ยป้าบอกมีเนี่ยซอยตรงนู้นเขาก็โดนไอ้บ้านหลังตรงนู้นเขาก็โดนกันมันไม่ชอบมันก็มาโยนคืนอย่างนี้แหละแต่ของคนแก่ไม่หายหนูเวลามันจะขโมยมันก็ดูมันดูตัวว่าเป็นยังไงมาคอย ดูคนใส่อะไรอย่างเงี้ยบอกโอ๊ยตายแล้วป้า
แจ้งให้ฝ่ายสืบสวนนะครับออกสืบสวนหาข่าว นะครับ ติดตามตัวคนร้าย ที่มาก่อเหตุดังกล่าวโดยไล่กล้อง CCTV กล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณใกล้เคียง พร้อมกับหาข่าว กับสายข่าวต่างๆส่วนในด้านการป้องกันนะครับได้เร่งรัดให้ฝ่ายป้องกันและปราบปรามนะครับนำ ตู้แดงนะครับไป ติด ที่บ้านผู้เสียหายนะครับเพื่อ บรรเทาคนร้ายให้กับผู้เสียหายให้เกิดขวัญกำลังใจที่ดีขึ้นและสั่งการให้สายตรวจทุกสายนะครับ ออกไปตรวจและเยี่ยมเยียนผู้เสียหายทุกหลัก นะครับซึ่งก็จะพยายามเร่งรัดจับกุมตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีให้ได้ครับ